สวัสดีครับ ช่างหน้ายักษ์มีซีรีส์มาใหม่ปักหมุดมาบอกต่อ แต่ก่อนอื่นช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่างด้วยนะครับ จากเศรษฐีนีกลายเป็นนักศึกษาแพทย์ฝึกหัด เธอคือโออียอง เป็นคนเย็นชาปากร้ายแต่น่ารักมาก ชีวิตพลิกผันครอบครัวล้มละลาย มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก เธอต้องจำใจกลับไปทำงานเป็นหมออีกครั้ง หลังจากที่เธอเคยละทิ้งไปก่อนหน้านี้ และในครั้งนี้เส้นทางของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก ถูกกดดันจากหมออาวุโส และเพื่อนร่วมงานต่างฐานะต่างนิสัย ปากก็เอาแต่พูดว่าพร้อมจะลาออกได้ทุกเมื่อ แต่เธอมุ่งมั่นที่จะรีบไปโรงพยาบาลในทุกๆเช้าซะอย่างนั้น ซีรีส์เกาหลี เพลย์บุ๊คชุดกาว คุณผู้ฟังสามารถรับชมซับไทยได้แล้วทาง Netflix